สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเนาะค่ะไลฟ์สดกินแต่ว่า โอ้ย นานแล้วเนาะเป็นปีแล้วมั้งไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะ นั่งกินไปคุยไปเนาะค่ะแต่ว่า ก็บ่มีเวลาปานนั้นนะวะ <laughs> โอ้ยอากาศร้อนแต่ว่าครึมๆแต่ว่าแดดจ้ะวันนี้แต่ก็โอเคอยู่แดดมาเด้อจ้ะเมนูสุขภาพจ้ะ ต้มเส้นร้อนเนาะค่ะ ใส่อันผักกาดดองแล้วก็พริกเผาเนาะค่ะ แค่นั้นเองไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรเลยมีแต่ ถั่วเหลืองที่เขาทำมาจากอัน น้ำพริกเผาถั่วเหลืองเนาะคะเม็ดถั่วเหลืองเนี่ยดำๆเนี่ย ประมาณนั้นมาได้จะเด้อแซ่บๆอากาศร้อนๆก็สดอย่างนี้แหละจ้ะแต่ว่าก็รอให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะประมาณนั้น มาเด้อค่ะแซ่บๆกับสาวไทยเด้อ เมนูง่ายๆนะคะเมนูสุขภาพจ้ะ พยายามลดแล้วจ้ะ <laughs> อายุเริ่มมากแล้วก็ต้องลดเนาะคะ ลดยากเด้ถ้าเวลาอ้วนเนี่ยอ้วนเร็วปุ๊บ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 น้ำหนักนี่ขึ้นยี่สิบสามสิบโลนะแต่ว่าเวลาลดนี่โอ้ยลดไปเถอะจ้ะกินกินหน่อยกินมากเว้นแต่อาทิตย์นึงแหละเคยเคยจ้ะบางทีฝนตกน้ำท่วมถนนขาดเนาะค่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้เขามีของมาแจกเนาะ มีแค่จำกัดเนาะกระทะอาแบ่งกันไปค่ะคันไปเอาคนเดียวเยอะนะคะ ซื้อมาก็ลองดูประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไม่กินเยอะเนาะค่ะกินพอหายหิวเนาะเป็นแบบเพิ่น ไม่กินแบบเป็นพวกแป้งพวกอะไรประมาณนี้พวกเนื้อนะคะ รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักลดแล้วก็เบาเนาะค่ะเบาท้องเนาะท้อง ส่วนมากจะออกพุงเนาะค่ะอ้วนลงพุง แล้วก็ ก้นเราเนี่ยไหมแล้วใครไม่เคยเห็นก็นึกภาพเอาเนาะค่ะหรือว่าไปให้ดูอัน ไม่ใช่ดราม่าเจ้าของเด้อเพียงแต่เล่าว่าร่างกายตัวเองอ้วนเนาะ อ้วนเหมือนคล้ายๆว่า <laughs> เหมือนในเปรียบเทียบไปก็อดซิลลาไปอย่างนั้นแล้วค่อย <laughs> โอ้ยว่าเจ้าของเพิ่นเอามันจริงๆเนี่ยถ้าอ้วนน่ะถ้าได้แต่นั่งเนาะค่ะไม่ได้เดินแต่ก่อนเนี่ยเดินเนาะแต่ก่อนทำงานเดินเดิน ตอนนี้ก็เดินบ้างบ่ได้เดินบ้างเนาะค่ะประมาณนั้น มาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆเมนูสุขภาพจ้า มาทักทายกันแป๊บเดียว กุ้งแช่แข็งก็มีหมึกก็มีแต่ว่าบ่อยากลงไปเอาแค่ละ กินแบบนี้แหละค่ะ เฮ็ดก็ว่าจะไปหาก่อนคอยดูวันอ่าวันเสาร์นี่คอยดูก่อนเสาร์หรืออาทิตย์คอยดูก่อนจะไป เลาะป่าก็ไม่ค่อยอยากเลาะเท่าไรหรอกค่ะ ชอบธรรมชาติอยู่แต่ว่าถ้าไปแล้วก็ คันไหนจะเห็บไหนจะยุงจ้ะไหนจะแบบคัน พวกเอ่อเกสรดอกไม้ประมาณนั้นแพ้จ้ะ แต่ว่าปีนี้ก็จะไม่เดินหาเต็มที่เท่าไรแล้วรอให้ฝนตกเนาะค่ะ ถ้าฝนตกมันเดินหาก็ดีถ้าฝนตกใหม่ๆพอวันหลังเราไปหามันก็ดีจ้ะ มันลดแบบเห็บอะไรเนี่ยถ้าแห้งอากาศแห้งเนี่ยเห็บจะเยอะจ้ะ เคยเห็บกัดตอนนี้ปากก็มันก็ยังคาอยู่มันคันตึงมันออกพิษแล้วมันคัน กัดเข็มตัวแรกกัดเข็มแรกเราไปฉีดแต่ตัวนี้ไม่ได้ฉีดเนาะค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ มาทักทายกันเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะเมนูสำหรับ สาวใหญ่ ลดหุ่นเนาะค่ะ <laughs> ใส่หัวกระเทียมไอ้ต้นกระเทียมลงไป อืมแบบนี้นะ กินดิบก็ได้เลยหัวตารางดีๆ มันถูกมันลดราคากินก็ดีกินสดก็ได้จ้ะแซ่บเอามาทำซุปผัดข้าวผัดก็ได้จ้ะ อร่อยมากเลยลองไปทำกินดูจ้ะเพื่อนๆมาทักทาย พูดซะง่ายๆกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกเผาเนี่ยแหละค่ะเมนูสุขภาพ บางคนก็ไปหาเห็ดนะทางฟินแลนด์หนองบีเนาะค่ะ หนองบีหนองปลาเห็นเขาป่าหาเห็ดมันปูเนาะค่ะโอ้ย ทางนั้นคือจะฝนดีเพราะอากาศมันเย็นเนาะค่ะ ถึงหิมะหนาวทุกปีก็หนาวมากแต่ทางเยอรมันไม่ค่อยจะ มีหิมะเท่าไรแล้วก็แห้งจ้ะเป็นภูเขาสูงด้วยเนาะแห้ง ถ้าดินชุ่มๆหรือว่าฝนตก สามสี่ห้าวันติดกันอย่างเงี้ยมันก็จะเห็ดจะออกอยู่ช่วงนั้นเคยฝนตกทุกวันนะคะ เห็ดออกจากที่นี่บัดที่นี่พอทิ้งช่วงพอไปดูเห็ดมันแบบ แห้งๆเนาะค่ะเห็ดมันปูก็ออกอยู่แต่ดอกใหญ่ได้ดอกนึงมาแห้งแต่บ่ได้เอาลงคลิปดอกจ้ะ มันบ่มีเห็ดก็เลยบ่ถ่ายเนาะค่ะ ถ้าทีหลังถ้าไปถ้าบ่มีเห็ดก็สิถ่ายเอ่อวิวธรรมชาติให้ดูเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เขาก็ตัดเริ่มตัดป่าเห็ดนะคะต้นสนเนาะเขาก็ตัดออกหมดแล้วจ้ะ ถ้าจะไปหาทางไหนเนาะค่ะอาจจะไปอีกทางนึงแต่ว่ามันรกมากแล้วก็คงจะเห็บเยอะประมาณนั้นนะคะ อาจจะเห็ดเยอะด้วยยังไงก็ไม่รู้เนาะค่ะเดี๋ยวอาจจะไปเพราะว่าป่าเก่าๆนั้นเขาตัดต้นสนหมดแล้วค่ะค่อยๆทยอยตัดไปเห็ดมันก็บ่ค่อยออกเนาะค่ะ ส่วนมากเห็ดเกาลักเราจะออกส่วนที่เขาตัดต้นสนออกเนาะถ้ามียามอดอยู่เขาก็จะออกเนาะแต่ว่าก็ ไม่ได้เดินไปดูเนาะค่ะประมาณนั้นเคยเพิ่นเข้าไปโอ้ยว่าเสียดายปีที่แล้วดอก สามสี่ห้าดอกมีแต่แก่ๆจ้ะดอกใหญ่ๆเนาะเสียดายเนาะว่าได้เข้าไปก็นึกว่าแต่มันมีเห็ดเนาะเขาตัดต้นสนแล้วเนาะ ประมาณนั้นนะคะโอเควันนี้ก็มากินเส้น ต้มเส้นน้ำพริกเผานะคะ เมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆจ้ะ เราดัดแปลงเอา โอเคจ้ะ เดี๋ยวนาก็อาจจะไปงานไทยแล้วค่ะ ก็ดูก่อน ไปแบบเออไม่ต้องซื้ออะไรมากเราก็ไปดูไปอะไรประมาณนั้นน่ะเสียค่าน้ำมันรถ แล้วก็ซื้อกินนิดหน่อยๆแล้วก็ซื้อผักซื้ออะไรที่จำเป็นเนาะหัวกระชายหรือว่าถั่ว ผักที่มันมีประโยชน์สำหรับร่างกายเราเนาะค่ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะกินไปเมามอยไปเนาะค่ะ โอเคจ้ะ นอนหลับฝันดีนะคะเพื่อนๆทุกคน จากเมืองไทย เพื่อนๆคนไหนกินอะไรเมนูอะไรทำเมนูอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อไปละจ้าสวัสดีค่ะ